ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องติวสอบ กวนะครับการขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม นะครับในระดับภาคีวิศวกร นะครับ เอกสารคู่มือเตรียมสอบ กวเล่มนี้ก็เป็น รายวิชาการเขียนแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับหรือ Computer Programming นะครับเป็นรายวิชาพื้นฐานที่ทุกสาขาต้องสอบ นะครับเรามาดูตัวอย่างโจทย์ที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบเล่มนี้กันนะครับ ครับโจทย์ถามว่าข้อมูล1เมกะไบต์ นะครับ มีขนาดตรงกับข้อใด นะครับมาดูตัวเลือกกัน นะครับตัวเลือกที่ 1 1024 ไบต์ตัวเลือกที่ 2 1 ล้านไบต์ตัวเลือกที่ 3 1,048,576 ไบต์ตัวเลือกที่ 4 1,024,000 ไบต์ นะครับจุดแล้วข้อนี้ก็เป็นลักษณะถามว่า แปลงหน่วยเฉยๆนะครับก็คือ1เมกะไบต์นี่มีขนาดเท่ากับกี่ไบต์นะครับมาดูการอธิบายนะครับ ครับการอธิบายก็เป็นลักษณะที่จะต้องจำ นะครับแต่ข้อสอบของสภาวิศวกรรู้สึกจะมีข้อนี้ข้อเดียวมั้งครับที่ ถามหาไอ้ตัวข้อมูล1เมกะไบต์เราจะมีการคำนวณอีกอยู่1ข้อ นะครับก็คือต้องใช้ตัวนี้ลักษณะตัวนี้เหมือนกัน นะครับก็ต้องเป็นการจำนะครับก็คือ1ไบต์นะครับ จะมีค่าเท่ากับ8บิต นะครับ1กิโลไบต์นะครับจะมีค่าเท่ากับ1024ไบต์นะครับ1เมกะไบต์จะมีค่าเท่ากับ 1,048,576 ไบต์ นะครับหรือ1024กิโลไบต์ นะครับ ก็ข้อนี้ถาม นะครับ1เมกะไบต์มี ขนาดตรงกับข้อใด นะครับ1เมกะไบต์มีค่าเท่ากับ 1,048,700 576 ไบต์ นะครับก็คือเป็นตัวเลือกที่3นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวโจทย์ข้อถัดไปน่าจะเป็นการคำนวณแปลงหน่วย นะครับแต่ ข้อมูลพื้นฐานตัวนี้เนี่ยต้องเป็นลักษณะการจำ นะครับ ก็มาดูเฉลย นะครับเฉลยก็คือตอบข้อที่3นะครับ1,48,576 ไบต์นะครับ1เมกะไบต์มีค่าเท่ากับ 1,48,576 ไบต์ นะครับ ครับตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะครับก็คือเนี่ยนะครับที่เขาจะถามว่า1กิกะไบต์มีขนาดตรง กับเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นลักษณะการแปลงหน่วยเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าก็ มาดูครับว่าโจทย์ข้อถัดไปที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบ กวเล่มนี้เนี่ยในรายวิชาการเขียนแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย จะมี ลักษณะการเฉลยลักษณะแบบใด นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ